สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน Hello everybody. Today I gonna play game with you. I gonna play game today. Have very fun. I have สำบายดีพี่น้อง 大家好。今日嚟玩遊戲㗎嚇，嚟玩遊戲同埋食嘢嘅，食蛋糕、食甜品嘅嚇。วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะคะ พอเป็นกระแสนะคะ มาเล่นเกมกันจ้า วันนี้จะเล่นเกมถอดเสื้อผ้าจ้า วันนี้ใครจะได้ดูเท่าไหร่นะคะ อันนี้มีไพ่อยู่ 10 ใบ เอามา 10 ใบนะคะ เอามาไพ่มา 10 ใบ มองไม่เห็นหรอกว่ามีอะไรนะ หยิบมาแค่ 10 ใบเท่านั้นเอง I wanna play a card with you. I have my number. I have a 10 card here. If I take the number, it's nothing happen. If I take the cartoon card, I have to take off my clothes, okay? Today I gonna play game with you, okay? <laughs> โอเคจ้า มาเลยจ้า มาเล่นเกมกันจ้าพี่น้อง มา And I have the cake here. I wanna eat and I play with you, okay? Then I have to eat first. I have the cake here. 啊，今日我嚟玩遊戲，同大家玩遊戲啊！我有10個啤牌，10隻啤牌，我未睇過啊，有幾多？我知道啊，攞咗10隻啊，但係我未睇過有乜嘢啊？如果有號碼嘅話咧，即係冇嘢發生啦。如果攞咗公仔之後咧，我就會除咗件衫噶啦嚇。嗱，大家要睇啦，嚟玩下啦啊！睇下會唔會除晒俾大家睇啦嗱，啊，準備好噶啦，着幾件衫喺度啦啊。Now I have to eat first <laughs> after play. Very sweet. มาเด้อจ้า มาม่วนๆนำกันเด้อจ้า วันนี้จะมาเล่นเกมจ้า วันนี้จะมาเล่นเกม เล่นเกมถอดเสื้อผ้าจ้า ถ้าใครอยากเห็นมาเลยเด้อจ้า ถ้าใครอยากเห็นนะ อยากให้ถอดเสื้อผ้า ถอดแค่ไหน ถอดกี่ตัว มาดูกันเลยจ้ะ มาเล่นเกมถอดเสื้อผ้ากันดีกว่า ใครอยากเห็นเนื้อหนังมังสาก็มาเลยนะจ้า เข้ามาเลยจ้า โอเค I take a one card here. Number 9 is not nothing happen. <laughs> 攞咗9號 I take a number is nothing happen. Okay. ได้ไพ่มาเบอร์ 9นะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ้า ยังไม่ถอดเสื้อนะคะ กินก่อนจ้าพี่น้อง มากินเค้กจ้ะ วันนี้มาเล่นเกมจ้ะ วันนี้พามาเล่นเกมเด้อ ม่วนๆไปนำจ้ะ 有人話我咧着少布啊，着少衫咧，見到肉啲嘢咧就會好睇好多啊！今日嚟玩下啦，今日嚟玩下啦，俾大家見下，見到幾多有幾多啦嚇，冇所謂嘅嚇，冇所謂嘅我。今日嚟玩遊戲，除衫俾大家睇。好啦，就攞第二隻啦。又係9號，It's nothing happen。ไม่มีแล้วจ้า นี่เบอร์ 9ออกมาอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งแล้ว ม่วนหลาย <laughs> ยังไม่ถอดจ้ะ ยังไม่ถอดจ้ะ วันนี้หนาวด้วย วันนี้หนาวจ้ะ 今日好凍啊，今日。 <laughs> มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ ต้องถอดแล้ว ต้องถอดแล้วจ้า ต้องถอดเสื้อแล้วจ้า Now I take the cartoon card. I have to take off my clothes now. Okay, okay. Take off. ก็จะถอดยากนิดหน่อยนะคะ <laughs> โอเค ถอดแล้วหนึ่งตัว โอเคนะคะ ม่วนหลาย เล่นเกมถอดผ้าจ้า ถอดเสื้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาม่วนนำกันจ้า มาเด้อจ้า มาเล่นสนุกสนุกด้วยกันจ้า Come to join with me, everyone. <laughs> Let to play game. Let to play game with me. Come on. กินเค้กไปด้วย เล่นไปด้วยจ้ะพี่น้อง One more.
โอ้ it's nothing happen. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ได้เบอร์ 8 จ้ะ ดูว่าเลือกไพ่มา 10 ใบ แต่ยังไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะ ถ้าเลือกมาฉันใส่เสื้อกี่ตัวมาก็กี่ตัวก็ว่าไปนะ แต่ว่าไพ่เนี่ยฉันไม่ได้ดู ฉันเอามาแค่ 10 ใบนะฉันไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูไม่ได้เตรียมไว้นะ แต่ลองดูว่าจะได้สักกี่ตัว Again. 嚟啊嚟啦！โอ้ number 7 <laughs> Nothing happen. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ <laughs> กินเค้กต่อเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นต่อจ้าเดี๋ยวเล่นต่อกินเค้กก่อนสตรอเบอรี่เค้ก Have fun, everyone. <laughs> มาเนี่ยเปิดเพลงไว้ปิดเพลงไว้ก่อน มาเด้อจ้าเราเดี๋ยวมาเล่นต่อกินเค้กก่อนเด้อจ้าเหลือไพ่กี่ใบเนี่ย เหลือเลือกมากี่ใบ โอ้ยเลือกมาแล้วห้าใบจ้าถอดไปแล้วชิ้นเดียวนะคะมาเด้อจ้าเดี๋ยวมาเล่นต่อจ้ะดูว่าจะล่อนจ้อนหรือเปล่า มาดูกันว่าจะถอดเสื้อในให้ดูหรือเปล่ามาดูกันนะ บางคนเห็นฉันทำคลิปก็อยากจะดูเหลือเกิน อยากจะดูเนื้อหนังมังสาเหลือเกินฉันเมื่อเช้าฉันไปเจอ FC มาก็บอกให้ฉันนุ่งน้อยห่มน้อยมาทำคลิป เออมานั่งดูกว่าก็ว่า ฉันอายุป่านนี้แล้ว50กว่าแล้วอีกไม่กี่ปีฉันก็60แล้ว จะมาให้ฉันนุ่งน้อยห่มน้อยได้ยังไง วันนี้ก็ถือโอกาส มาเล่นเกมซะเลย เล่นเกมถอดเสื้อซะเลย เออมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเออเล่นต่อเล่นต่อมา เบอร์ 8เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกินต่อ <laughs> 冇嘢發生冇嘢發生啊！繼續食，繼續食。你想見到我啊？啲肉啊嘛，而家玩啊，除衫俾你睇啊！而家玩除衫啊！買六合彩都唔中啊，除衫俾人睇啊！ <laughs> Today my name is Marina. 我今日叫做 Marina。วันนี้ฉันมีชื่อว่ามารีนานะคะ วันนี้มารีนาจะมาเล่นเกมถอดเสื้อผ้าให้ดูจ้า กินก่อนเดี๋ยวเล่นต่อ ถอดจนกว่ามันจะหมด ถอดจนกว่าจะหมดนั่นแหละ ไม่เหลือหรอก เอาหยิบไพ่มา10ใบนะแต่ไม่ได้ดูว่ามีตัวอะไร 我攞咗10隻牌，我未睇過有幾多公仔啊！我唔知道㗎。เลยล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเล่นอีกเกมอีกต่อกันเลยจ้า เรามาเล่นเกมต่อกันเลยนะคะ Again, take the card. อ่าการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน I have to take off my clothes. โอเค ถอดเสื้อจ้า ถอดเสื้อแล้วนะคะ โอ้ย เหลือไม่กี่ตัวเองเนี่ย โอ้ยล่อนจ้อนแน่เลยฉัน เสร็จเสร็จแน่ จะได้ดูของดีแล้วเด้อ จะได้ดูของดีแล้วเด้อเนี่ยเด้อ <laughs> 啲人我冇肉睇啊嘛，啊想睇啲小寶啊嘛，小衫啊嘛，着小衫啊，嗰啲啊拍片俾人睇啊嘛，吸引人啊嘛，俾人啊幻想幻覺啊嘛，我而家你玩除衫俾你睇啊，而家，除得幾多啦幾多，冇所謂嘅，เออไม่เป็นไรนะคะ ถอดกี่ตัวก็ได้จ้า ถอดหมดก็ไม่เป็นไรจ้า จะให้ดูฟรีๆนะเดี๋ยวให้ดูฟรีๆไม่เสียเงินด้วยนะเออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาต่อเอาต่อ โอ้ย เบอร์7ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Nothing happen. <laughs> มาเล่นต่อเล่นต่อ มากินก่อนกินก่อนเด้อ กินก่อนจ้า冇嘢發生啊，大家。 <laughs> 我攞10隻牌，我未睇過噶，我唔知噶。我打算除晒除晒俾你睇噶啦，我打算啊。我諗住啊，咩都睇到晒噶啦，諗住啊。Have fun everybody. <laughs> ชุดนี้สวยนะ ชุดนี้สวยนะ สีแดงสวยนะ น้ำตาล <laughs> เดี๋ยวเล่นต่อดีเล่นต่อ Let eat eat first. เดี๋ยวเล่นต่อจ้า เดี๋ยวเล่นต่อจ้า ก็จะพูดภาษาอังกฤษเป็นมั่งไม่เป็นมั่งเด้อจ้า <laughs> เพราะว่านานแล้วฉันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานนมนานแล้วหลายสิบปีแล้ว 嗯，除咗兩件啦嚇，仲有幾多件唔知道啊？嗯，ยังจะต้องถอดอีกกี่ตัวฉันไม่รู้นะ ถอดให้หมดให้หมดให้หมดไปเลย เออ ฉันตั้งใจจะถอดให้ดู ให้ดูให้จะจะไปเลย เสื้อในฉันก็จะถอด ฉันเหลือแค่เสื้อในแค่นั้นเอง เออ ฉันบอกไว้ก่อนนะ เนี่ยใจป้ำขนาดไหนเนี่ยทำให้ดูเนี่ย เออ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีอะไรดู เออ 有啲人話啊，睇你拍片都冇嘢睇嘅。嗱，我今日就玩 game 啊，play game 啊。今日玩遊戲啦，除衫俾大家睇啊，睇除咗幾多有幾多啊，話俾你聽下。嗱，你睇住啦，再嚟啦，冇嘢發生啊，唉，nothing happen。 <laughs> ได้เบอร์ 8 ได้ 8 มาก็ไม่ต้องถอดนะคะ หรือว่าจะเหลือแค่นี้ ยังไง留翻兩件咁樣咧，咁樣都靚啦，幾襯啦花，啲花紅色，個衫又紅色啊，幾靚，做埋啲蛋糕又幾靚，食埋蛋糕先慢慢玩啦，嚇，冇心急冇心急，實有得睇嘅，啊，唔會走雞嘅大家，發生啊，我同大家玩啊，唔會走雞嘅啊，實有嘢睇嘅啊啊，ต้องมีอะไรดูนะคะ ฉันเล่นเกมเนี่ยต้องมีอะไรดูแน่นอน เออ จะบอกไว้ก่อน จะถอดให้เหลือแต่เสื้อในอย่างเดียวก็โอเค ไม่เป็นไร โอเค <laughs> 我玩遊戲啦，除衫啦，淨係留翻個底衫就夠足夠噶啦。嗱，你要睇住啊，仲有咩牌啊？仲有兩隻啫。เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาดูไปต่อหนึ่งเฮ้ย สุดท้ายแล้วเหรอ อ้าว ฉันนึกว่าเหลือไพ่อีกสองใบเหลือไพ่ใบเดียว โอ้ย除衫啊大家，除衫除衫除衫啊！ Last card, last card, take the cartoon. I have to take off my clothes. โอเค เรามาถอดเลยนะคะ ถอดเลยนะคะ มาถอดให้ดูนะคะ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นเด้อ 剩翻幾多就幾多啦，因為冇晒冇晒嗰啲啤牌噶啦，攞咗10隻，除咗幾多就幾多啦啊！仲有件衫㗎，仲有件衫㗎。 <laughs> 嗱，除咗咁多就剩翻咁多噶啦，大家冇啦，10隻牌除咗三件啦，唉，嘥晒啦，諗住玩多啲啊嘛，同大家分享下啊嘛，係咪先？剩翻一件啦，兩件啦，剩翻兩件啦，唉，好啦，同大家玩下啫， <laughs> ก็เล่นเล่นไปงั้นละจ้ะถอดไปแล้วมีไพ่อยู่10ใบนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมั่ง ก็ใส่เสื้อมาแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ คือว่าใส่เยอะๆไว้ก่อน <laughs> ถอดแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เอาไพ่มา10ใบก็มีตัวการ์ตูนก็จะถอดเสื้อ ถ้าไม่มีการ์ตูนก็ไม่ต้องถอดเด้อจ้ะก็ถอดได้แค่นี้ละจ้ะโอเคก็เหลือแค่นี้ละจ้ะ ก็กะว่ามีไพ่อีก2ใบนะฉันจะถอดตัวนี้ให้ดูนะเหลือไม่เหลืออะไรนะถอดตัวนี้ก็เหลือแต่เสื้อในนะจะบอกให้นะ เออฉันกะว่าเต็มที่เลยนะวันนี้ฉันเต็มที่เลยนะวันนี้ฉันอารมณ์ดีนะกำหยัด我心情靚，我諗住除衫俾大家睇啊，今日啊，我玩玩啊啤牌啊，諗住攞咗公仔咧就啊攞咗公仔咧就除衫俾大家睇啊嘛，咁啊攞晒啦，玩晒啦，唉，除咗衫見咁多啦， <laughs> 好啦，繼續食啦。有啲人話咧拍片啊冇肉睇啊，想睇啲啊着小布啦咁樣啦啊。我費事俾你發下夢啊！見到我日日都晚晚都見到我啊！唉，你有老婆啊，你有老婆啦，瞓你啲隔離咧，你又發夢見到我啊！錢雞仔，錢雞仔，瑪麗娜瑪麗娜夢露夢露啊，金婆婆啊乜嘢啊？啊，俾你老婆打你都知啊，係咪啊？費事啦！俾你老婆啊！你睇到我啲片，俾你老婆呷醋啊！嗱，好似人哋發我瞓喺我隔離嘅咧，有個人咧瞓喺我隔離啊，你知得邊個啦嚇？有時佢都嗌咗個人名嘅，有時咧，我諗住你有一日咧，我就會拍到佢，拍到佢啦，拍片啦，我諗住拍到佢講乜嘢咧，佢有時咧就講阿蘭阿蘭阿蘭，你去邊啊？阿蘭咁樣嘅，有啲人啊咁樣嘅，就瞓我隔離嗰個人啊，咁樣發夢嘅夜晚，阿蘭阿蘭，你去邊啊？咁樣啦喎。仲有一日咧，就發個夢咧，唔係同一日啊，隔幾日啊，成個禮拜㗎啦，就發個夢咧，就發咗個夢，就嗌個人名，女人名㗎啦，我知係女人㗎啦嚇，唔會係男人㗎啦，一定係。Mary Mary 唔係咁㗎，Mary Mary Mary 唔係咁㗎，Mary 啊！又係有一日，又係過咗啦，我諗住攞個電話嚟拍啦，啊拍一聲佢，佢發夢嗰陣時講噏人哋個名啊，全部女人嚟嘅，如果唔係就足球㗎啦如果唔係就講嗰啲乜嘢？由佢啦，由佢啦，唔好講啦。 <laughs> 嗱，仲有㗎，唔係咁多㗎，仲有㗎，仲有㗎，有阿蘭啦，有 Mary 啦，嗱，仲有阿 May 啊，有發夢嘅見到阿 May 啦，阿 May 阿 May 阿 May 阿 May，不停咁嗌阿 May 阿 May 咁啦，不停咁嗌阿 May 阿 May 啦，唉，我瞓喺隔籬，我醒咗，唉，嗌人個名嘅，我攞電話，我想諗住拍埋佢啲聲啦，跟住俾翻佢聽好唔好咧？睇睇下佢自己發夢發咗夢咧，佢自己都唔知道。我諗住拍埋拍咗嗰啲聲啊，播俾佢聽啊，睇佢係咪真係發夢呢啲？發夢阿 May 阿 May 阿 May 嗌阿 May 阿 May，有時嗌阿蘭阿蘭你去邊啊？有時嗌嗰個 Mary 唔係咁㗎 Mary。有陣時發夢又見到，又發夢，有陣時咧就發夢就係話射啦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 咁咯喎。 <laughs> 有陣時咧就發夢啊鬧粗口嘅，鬧粗口啊，鬧人老母啊，啊有時係咁嘅，啊好激動㗎，唉，手手腳腳喐埋啊，唉有時係咁噶，我瞓喺我隔籬嗰個咧，成日都發夢嘅，成日都發夢嘅佢。阿蘭阿蘭係咁啦係咁啦，好舒服啊咁啦喎，唔知搞乜嘢喺夢裏邊咧。 <laughs> 如果我入到個夢裏邊，我實會走去打個女人啊！真係， <laughs> ฉันว่าฉันผัวฉันนอนข้างๆฉันผัวฉันละเมอผัวฉันละเมอเรียกชื่อผู้หญิง เรียกผู้หญิงว่าอาหลานอาหลานชื่ออาหลานใช่ไหมล่ะผัวฉันน่ะนอนกลางคืนนอนแล้วก็ละเมอละเมอเรียกชื่ออาหลานอาหลานอาหลานเออทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละสบายดีสบายดีเอออย่างนั้นอะพูดอย่างนั้นแล้วมีอีกวันหนึ่งก็ละเมออีกเรียกชื่ออาเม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 จะไปไหนอาเมจะไปไหนเออแล้วมีอีกวันหนึ่งเอาละเมออีกเออขยันละเมอแล้วเกินนะผัวฉันนะละเมออีกเอาแมรี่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 แสดงว่าเป็นชื่อผู้หญิงทั้งหมดนี่นะที่เอ่ยมานี่นะแมรี่แมรี่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเธอเข้าใจผิดแล้วเธอเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเอาละมาอีกวันหนึ่งเอาพอดีมีฟุตบอลเออแสดงว่าดูฟุตบอลมากไป บอกเตะ เตะ เตะเข้าเลย เตะเข้าประตูเลย เตะเข้าประตูเลย เออ อย่างนั้นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องนะ ผัวฉันนะนอนละเมอนะ ฉันคิดว่า ฉันกะว่า ฉันจะเอาโทรศัพท์เนี่ย บันทึกเอาไว้นะ เวลาเราให้เขาดูอะ เราให้เอาไปให้เขาฟังอะ ฉันกะว่าอย่างนั้นนะ เอาไว้วันหลังก่อน เอาไว้วันหลังก่อนเด้อ ผัวฉันน่ะขี้ละเมอ 我老公咧，我隔籬瞓嗰個，我隔籬嗰個咧，成日都發夢噶，唔係發夢成日足球咧，就發夢個女人。好舒服啊，阿蘭，好舒服啊，係咁噶啦，係咁噶啦，好舒服啊，咁啦喎，唔知搞乜嘢喺夢裏邊，梗係鹹鹹濕濕啦，係咪先？ <laughs> 我話咗佢噶啦，你發夢啊，咁樣，佢話係咩？我唔知道喎， <laughs> 知道就死梗啦，係咪先？ <laughs> 唔記得啊，發咗夢唔記得最好噶啦。如果記得就問翻佢啊嘛，點樣發夢啊，點樣發生啊，咁樣啊嘛，就捉佢問佢啊嘛，係咪先？ <laughs> ถ้าผัวฉัน ถ้าฉันตื่นขึ้นมาฉันก็ถามมา รู้หรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยละเมอน่ะ เรียกชื่อคนนั้นเรียกชื่อคนนี้ บอกไม่รู้ ถ้ารู้แล้วเป็นเรื่องเลยนะ ถ้าจำได้นะ ถ้าจำได้นะเป็นเรื่องเลยนะ ฉันจะถามให้ละเอียดเลยนะ ฝันมันเป็นไปมายังไง เออ ฝันยังไงมั่ง ยังไงมั่ง ฉันจะซักให้ละเอียดเลยนะ เออ พอดีว่าผัวฉันจำไม่ได้ ก็บอกว่าลืมหมดแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้ ละเมออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ตื่นขึ้นมาก็จำไม่ได้แล้ว เขาว่างั้น เออ อย่างนั้นก็แล้วไป <laughs> ถ้าจำได้มึงตายแน่ <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้อง แค่นี้แหละจ้า สำหรับใครที่วันเกิดนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน Happy Birthday นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เงินทองไหลมาเทมาจ้า ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ 邊個生日就祝你生日快樂啦，祝你開開心心啦，身體健康啦，至緊要咧搵多啲錢，搵多啲錢啊，大家好啦，至緊要咧係開開心心，好似我咁啦，我今日好開心啊，同大家玩遊戲，係咪好開心咧？大家好啦，第日再見啦，拜แล้วจ้า ไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見。